สวัสดีครับ ถ้าเราจำได้วันก่อนนะครับ ที่นี่ก็จะเป็นบ้านหลังหนึ่งที่ เรามาสอนการทำผนังด้วยระบบ อี พี เอส เอส Foam นะครับ ที่เห็นด้านหลังนี้คือระบบ อี พี เอส เอส Foam นะครับ แต่ต่อไปก็จะเป็นระบบ อี พี ดี Foam นะครับ เป็นส่วนหนึ่งนะครับ วันนี้ลองไปดูนะครับ วันไหนก็มาแล้วพามาดูว่านี่คือบ้านที่ เป็นการก่อสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ใช้แผ่นนะครับ โครงสร้างเสานั้นก็จะเป็นโครงสร้างเหล็กนะครับ และนี่คือในส่วนของ พื้น โฟมที่ยังหลงเหลืออยู่นะครับ ที่กำลังเตรียมไว้นะครับ นี่ นี่คือผนังโฟมที่เขามีการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ติดลวดกรงไก่ หุ้ม เสร็จนะครับ ติดลวดกรงไก่หุ้ม นะครับ ข้างบนก็เป็นหลังคานะครับ ติดระบบไฟฟ้าโครงสร้างเหล็กนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นการยังไม่ได้มีการฉาบปูนนะครับ แผงที่เรามาสอนกันก็วันก่อนก็จะเป็นแผงนู้นนะครับ ก็เป็นแผงที่มาสอนกันนะครับ นี่คือส่วนหนึ่งที่มีการติดตั้งนะครับ ตามระบบนะครับ เป็นการติดตั้งโดยทีมช่างประมาณสองคนนะครับ ของคุณจุ้ยนั้นก็จะติดตั้งกัน แล้วก็ตอนนี้ก็ติดลวดกรงไกในส่วนนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ก่อนที่จะฉาบปูนก็จะมีพ่นด้วยน้ำยา เอสบอลหรือน้ำยาประสานโฟมนะครับ ก่อนที่จะมีการฉาบปูน นะครับ นี่ก็เป็นส่วนนะครับที่เราติดตั้งกันในส่วนของแผงแรกๆนะครับใครสนใจผนังระบบ อี พี เอส Foam ก็ติดต่อมาที่ผมได้ครับ ตั้งแต่นี้ไปนะครับ ระบบเราจะเปลี่ยนเป็น อี พี ดี Foam ก็จะเป็นแผ่นอีกประเภทหนึ่งที่เป็นระบบ CSK TECH นะครับอ่ะเปิดหน้ากากกันสักหน่อยหนึ่งนะครับ ก็เป็นระบบที่เราทำเพื่อบ้านประหยัดพลังงานเย็นแข็งแรงนะครับ และที่สำคัญครับช่วยลดเรื่องเสียงได้มากขึ้นนะครับ สนใจก็ติดต่อมาที่ผมได้ครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า สาม ห้า หก สาม หรือที่ ไลน์ แอดสัญชัยนะครับ นี่นะครับที่ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่เป็นช่องนะครับ เวลาติดก็หุ้มลวดกรงไกนะครับ ก็จะหุ้มรอบแบบนี้นะครับ ติดลวดกรงไกนะครับ อันนี้คือเจาะใส่ช่อง เจาะใส่ไฟฟ้านะครับ ได้ตามปกตินะครับ นี่คือระบบที่เป็นการ ติดตั้งนะครับ นี่อยู่ที่ ที่ไหนนั้นติดตามกันนะครับ แต่ว่าท่านก็สามารถที่จะสอบถามหรือมาที่ผมได้ครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า สาม ห้า หก สาม หรือ ศูนย์ สอง ห้า สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด สาม นะครับสำหรับทุกท่านที่ ติดตามกับเรื่องบ้านและก็เรื่องของการก่อสร้างครับ ก็ติดตามมาได้นะครับ เราจะพาไปดูกันแบบนี้นะครับ ไปที่ไหนมาที่ไหนก็มาดูเรื่องของการใช้ระบบ อี พี ดี Foam ระบบ CSK TECH บ้านเย็นบ้านประหยัดพลังงานนวัตกรรมสัญชัยขนานช่างรู้คู่บ้านครับ